ช่วงนี้ดราม่าที่ร้อนแรงคือศึกปะทะกันระหว่าง CK เจิง CEO บริษัท Fastwork กับเพจ CS Investigator เรื่องนี้เริ่มจากเพจ CS ออกมาแฉว่า คอนเทนต์ของ CK เจิงบางอย่างสอนผิด และตั้งคำถามถึงความโปร่งใส จน CK เจิงโอนเงิน 33 บาทเข้าบัญชีที่เพจเปิดรับบริจาค แล้วโพสต์สลิป พร้อมโชว์ชื่อเจ้าของบัญชีทำให้คนสงสัยว่าเป็นบัญชีม้าหรือไม่ แต่เพจรีบชี้แจงว่า บัญชีนี้เป็นชื่อคุณเดือนพนักงานผู้พิการที่ขยันและตั้งใจ ซึ่งเพจสร้างงานและสวัสดิการให้เธอ ไม่ได้ผิดกฎหมายหรือฟอกเงิน และย้ำว่าการโยงว่าเป็นบัญชีม้า เป็นการบิดเบือนที่สร้างความเสียหาย ฝั่ง CK เจิงก็ตอบโต้ บอกว่าจะไม่เถียงต่อ เพราะไม่อยากสร้างกระแสให้เพจอีก แต่ถ้าเพจยังกลับมาด่า ก็ฝากให้คนช่วยตอบแทน พร้อมโปรโมทส่วนลดในแพลตฟอร์มตัวเองไปด้วย ขณะที่เพจ CS ก็ยังไม่หยุด ยังโพสต์ถึง CK เจิงต่อ ทั้งเรื่องคอร์สและการให้ความรู้ทำให้ดราม่านี้ยังไม่จบง่ายๆ สรุปคือ ดราม่านี้กลายเป็นการชนกันตรงๆ ระหว่างอินฟลูเอนเซอร์รุ่นใหม่ที่ขายไอเดียกับการลงทุน กับเพจสายขุดที่บอกว่าต้องตรวจสอบความจริง ฝั่งไหนถูกฝั่งไหนผิด คงต้องให้สังคมตัดสินกันเองครับ